หำส้ม โอ้ my god ลองตีปลานาน้ำท่วมกันนะ แต่นานี้คือ นามันกว้างมากครับ นามันกว้างมาก เราจะตีไปมั่วๆซั่วๆคงไม่ไหว คงเหนื่อยตาย เลยต้องมาหาเหลี่ยมครับ เหลี่ยมอย่างเงี้ย เป็นสระน้ำเก่านะ สระน้ำที่ว่าน้ำมันท่วมไป แล้วก็คิดว่าปลาน่าจะอยู่ริมสระอะไรพวกเนี้ย ขอบขอบสระริมหญ้าอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองตีๆแล้วนะ เผื่อจะมีตัวกัดนะครับ ไปลองดูกันครับ ลองดูนะครับ นากว้างใหญ่จัด หาหม่องตี ตีสุ่มไม่ไหว ต้องหาหม่องตีแบบอย่างเงี้ยครับ ริมสระหรือริมอะไรอย่างเงี้ย ปลานี่ไง นี่ไง โอ้โห ไม้แรกโดนเลย นี่ไง โอ้โห ไม้แรกโดนเลย ตัวเท่าไหนวะนะ ก็คอมาปุ๊บเลย ปลาช่อนนาน้ำท่วม ตัวสวยอยู่ กัดดีว่ะ กัดปุ๊อยู่เลยอ่ะ ไอ้ยะ ไม้แรกเลย ต้องหาสุ่มๆตีนะ เจอไม้แรกโดนตุ๊บเลย นี่ ปลาช่อน กับหมายนาน้ำท่วม สวยอยู่นะ กัดเหยื่อหำยางโอ่ง มายก็อด สีส้มนะครับ ตัวนี้ โอ้ กอมาปุ๊บใส่เฉยเลย กะว่าไม่มี กะว่าไม่น่ามีตัว มันกว้างจัดไง ให้ได้ครับ กัดเลยครับตัวนี้ สวย สวยเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับเหยื่อหำยางโอ้ มายก็อด สีส้มนะครับ กับหมายนาน้ำท่วมนะ น่าจะมีอีกมั้ง เลาะๆๆอย่างเงี้ย ไปดูตัวต่อไปกันนะ ว่าจะมีไหม มาลองดูครับ มีอีกป่ะ ยังตีไม่ทั่วเลย ไม้แรกกัดโจ๊ะเลย ก็มาโป๊ะใส่เลยว่ะ กัดง่ายมากเลยปลา แต่ว่าจะไม่มีตัว ไม่มีเว้ย ให้สุ่มตี เออ ปลาอะไรวะ ถ้าเราให้สุ่มตี ตีไม่ไหวแล้วอย่างนี้ กว้างเกินไป ลองตีเลาะๆๆริมๆอย่างเงี้ยครับ แบบเลาะริมๆฝั่ง เลาะอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆ ลองลงไปนี่เมื่อกี้ น่าจะมีหลายตัวนะปลา แต่เมื่อกี้ไม้แรกกัดตุ๊บเลย ยังไม่ทันอะไรเลย แล้วกัดแม่นด้วยดิ เหลี่ยมเนี้ย คือนามันกว้างใหญ่มากอะหา เหลี่ยมตีไม่ได้อะ ต้องสุ่มๆเอาเงี้ยครับ ต้องหาเหลี่ยมสวยๆแบบว่าหม่องอย่างเงี้ยผมเนี่ยมาตีเงี้ยคือว่ามัน ชายสระอะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีไหม มันกัดเอาง่ายๆนะกัดโจ๊ะเอาเฉยๆเนี่ย มันจะกัดอะ อย่างเงี้ย ตีใน สระดูดิ ในสระมีปลาอยู่เปล่า จะอยู่แล้วน้ำท่วมอย่างนี้มันไม่ออกจากสระหมดแล้ว ปลานะ เรียกว่านากว้างใหญ่กูสบายใจเลย อย่างเงี้ย ต้มกิ้มกัดง่ายมากเลยวะ มันมีตัวเปล่าวะลองดูที่ เหลี่ยมเดิมเนี่ยกอเกาเหลี่ยมเดิมเนี่ย กอมาโจะใส่เฉยอยู่เลย ผมเหมือนกันก็กัดเอาง่ายง่าย ป่ะหาเหลี่ยมต่อไปครับข้างหน้า นานี้มันติดกับนี่นะ แม่น้ำอุ้ยไม้หลังวัดนี่หว่า <laughs> ไปครับผม ดูไปข้างหน้าดีกว่าครับ แหม กัดไม้เดียว ตีไม้แรกโจ๊ะเลย ไม้ต่อไปไม่เห็นมีตัวเลย เออวะ กับปลาช่อนไซส์สวยอยู่นะ หมายทุ่งนากว้างครับ ต้องหาเหลี่ยมแบบสวยๆตีเอานะ จะตีสุ่มทั้งนาเลยก็โอ้โหไม่ไหวละ ต้องมีเรือครับ ต้องมีเรือล่องไปหาตามช่องตามช่องสวยๆ นั่นหน่อยมีสิทธิ์ ถ้าตีหว่านแหตีหว่านไปเรื่อยๆเหนื่อยตาย ไปครับ ไปดูหมายต่อไปข้างหน้าดีกว่าครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากไลค์แชร์นะครับ ไป